ว่าแต่ได้วัตถุดิบแบบนี้มาครับ แม่บ้านของเฮานี่ยิ้มเลยครับ วัตถุดิบของเฮามื้อนี้ก็คือเป็นหอยแครงครับ บอกเลยว่าวัตถุดิบนี่คือเมนูโปรดของบักบีมหรือว่าแม่บ้านของผมเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆครับ เป็นวัตถุดิบที่ได้มาก็คือเป็นหอยแครงเด้อครับ คลิปนี้ครับก็ให้แม่บ้านของเฮานี่ล่ะครับเป็นคนลงมือเอง เพราะว่าหยังล่ะติครับ เพราะว่าเมนูนี้เป็นเมนูโปรดของบักบีมครับ ผมก็เลยบอกว่าตั้งกล้องเองเลย จัดการเองเลยครับเมนูนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องให้แม่บ้านของเฮาล่ะครับลงมือ ก่อนอื่นเลยครับ แม่บ้านก็จะเอาผักมาล้าง ผักแบบนี้นะครับ เวลาเฮาจะเอามากินสดๆ ผมก็จะบอกแม่บ้านอยู่ประจำว่าต้องเอามาล้างน้ำเกลือหรือว่าแช่แป้งมันไว้ก่อน แล้วก่อนจะล้างเฮาก็แกะผักออกให้มันเป็นเทื่อละชิ้นก่อนเด้อครับ แล้วก็ทำการแช่น้ำเกลือแช่แป้งมันไว้ประมาณ 15 นาที ผมก็จะเฮ็ดอยู่แบบนี้เป็นประจำเลยครับ หลังจากที่บักบีมเอาผักไปแช่ไว้ ต่อมาก็สิเอาบักหอยครับ เอามาล้าง ล้างน้ำออกซะก่อนครับ น้ำหนึ่ง บัดทีนี้เฮาก็สิมาขัดให้มันขาว หรืออยากให้หน่วยมันขาวอีหลีต้องใช้เป็นแปรงลวดเด้อครับ แต่ว่าผมบ่มีครับ มื้อนี้ก็เลยให้แม่บ้านนี่ครับใช้เป็นสกอตไบรท์ เป็นอันเขียวๆนั่นล่ะครับ ฝั่งที่มันหยาบๆนั่นล่ะครับ เอามาขัดบักหอยของเฮาครับ อยากให้ขาวอีหลีครับ ใช้เป็นแปรง แต่ว่าก็จะใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าเพื่อความสวยงามนี่ขาวอีหลีครับผม แต่ถ้าจะเอาสะดวกรวดเร็วกินไวๆแบบง่ายๆครับ ใช้แนวล้างจานของเฮานั่นล่ะครับ ค่อยขัดเอาดินที่มันติดมานำนั่นล่ะครับ เอามันพอแบบสะอาดสะอาด ล้างออกหลายๆน้ำเลยเด้อครับ ล้างเอาจนแบบว่าเฮามั่นใจเลยล่ะครับว่ามันสะอาดแล้ว แม่บ้านของเฮาก็จะล้างออกประมาณสองสามน้ำพู้นล่ะครับ หลังจากที่เฮาขัดออกแล้วเนาะครับ จากบักหอยที่มันดำๆมันก็สิออกมาประมาณแบบนี้ล่ะครับ มาค้างน้ำให้มันร้อนๆครับ บัดทีนี้ก็เอาบักหอยนี่ลงไปลวกครับ รู้สึกว่าจะลวกอยู่บ่ถึง 1 นาทีนะครับ ในการลวกบักหอยแครงครับ ลวกแบบว่าเนื้อฉ่ำๆเลยครับ ของแม่บ้านจะประมาณนั้น แต่ว่าสำหรับผมแล้วครับ จะบ่กินสุกๆดิบๆ ผมก็เลยลวกแยกอีกต่างหาก ของผมนี่จะลวกเอาเป็นแบบว่าบ่แม่นแค่บักหอยมันสุกครับ เอาแบบว่าปากนี่มันอ้าออกมาไปเลย ก็คือเอาแบบว่าสุก 100% ครับ ส่วนตัวผมก็สิกินอยู่ประมาณนั้นเนาะครับ แต่ว่ามันก็บ่มีผิดมีถูกหรอกครับ แล้วแต่เฮามัก บางคนก็จะมักแบบเนื้อฉ่ำๆ บางเทื่อก็แบบกลางๆ แต่ว่าสำหรับผมนี่ครับ เอาแบบสุก 100% ก็คือลวกให้สุกไปเลยครับ ต่อมาเลยผมก็สิเอาผักที่แช่น้ำไว้ประมาณ 15 นาทีเนาะครับ มาล้างน้ำทำความสะอาดไว้ครับ นี่ก็คือบักหอยที่ผมลวกไว้เด้อครับ เป็นแบบว่าลวกให้มันสุกไปเลยเด้อครับ ส่วนเมนูน้ำจิ้มบ่ได้ตำให้เบิ่งต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับ แต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะเห็นหลายๆคลิปแล้วครับที่ผมตำน้ำจิ้ม คือสูตรเดียวกันเลยครับที่เฮากินกับเมี่ยงปลา ตำแบบคล้ายๆกันล่ะครับ ใส่ถั่วตัดของเฮาลงไป จิ้มก็จะตำกินอยู่เป็นประมาณนี้ล่ะครับ บัดทีนี้ครับ ต่อมาแม่บ้านก็สิเฮ็ดเมนูตำหอยแครงเด้อครับ ใส่เป็นกับข้าวโพด เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของบักบีมหรือว่าแม่บ้านเลยเด้อครับ ได้วัตถุดิบเป็นหอยแครงมายามใดครับ บ่ว่าจะเอามาลวกกินแล้ว จะพลาดบ่ได้ครับกับเมนูตำ สำหรับเมนูตำแบบนี้แล้วก็คงจะเป็นฝีมือบักบีมหรือว่าแม่บ้านนั่นล่ะครับ เพราะว่าหยังติครับ เพราะว่ามันเป็นเมนูโปรดครับ แต่สำหรับผมนี่ก็จะบ่เท่าใดเด้อครับกับเมนูประมาณนี้ สำหรับผมแล้วมันต้องเมนูบ้านๆครับ นั่นล่ะครับท่านผู้ชมครับ เมนูง่ายๆของผมครับ มื้อนี้ลวกหอยแครงกับน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มถั่วตัด แล้วก็เป็นเมนูตำหอยแครงใส่ข้าวโพดเด้อครับ กินกับผักสดๆแบบนี้ครับ ราดน้ำจิ้มลงไป ผมบอกเลยว่าเมนูนี้ครับ ถูกใจบักบีมหรือว่าแม่บ้านของเฮาอีหลีครับ